สวัสดีครับ SALEPAGE 99 EP 1เป็น EP แรกของเราเลย EP นี้จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิก รับวันใช้งานเริ่มต้น 15 วันฟรี แล้วก็สอนวิธีการสร้างร้านค้านะครับ โอเคเริ่มกันเลย เข้ามาที่หน้าแรกของ website SALEPAGE 99 หาปุ่มสร้าง SALEPAGE ฟรี หรือสร้าง SALEPAGE ร้านค้าของคุณฟรี 30 วัน คลิกปุ่มไหนก็ได้นะครับผมคลิก สร้าง SALEPAGE ร้านค้าของคุณ 30 วันฟรีครับก็จะมาหน้าเข้าสู่ระบบ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสมัครสมาชิก รับทันทีวันใช้งาน 15 วันฟรี ถ้าเข้าไปใน LINE @sale99 กดรับสิทธิ์ได้รับวันใช้งานฟรีอีก 15 วันรวม 30 วัน ใช้งานกันไปเลย 1 เดือนเต็มๆ ฟรีนะครับโอเค การเข้าสู่ระบบมีด้วยกัน 2 วิธีอย่างแรกคือการเข้าสู่ระบบด้วย Facebook 2 คือด้วย Google Account ใครอยากเข้าใช้งานโดยใช้ Facebook ส่วนตัว หรือมี Gmail ของบริษัท Gmail ส่วนตัวก็แล้วแต่ถนัดเลยโอเคผมกดเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับเข้ามาถึงจะเป็นในส่วนของเมนูร้านค้าหน้ารายการร้านค้านะครับ Account บัญชีการใช้งานเริ่มต้นฟรี สามารถสร้างร้านค้าได้แค่1ร้านค้านะครับวิธีการสร้างร้านค้ากดเพิ่มร้านค้า ใส่ชื่อร้านค้ากับรายละเอียดของร้านลงไปโอเค รายละเอียดร้านค้าก็คือเหมือนคำอธิบายง่ายๆว่าคุณขายอะไรมีบริการอะไรใส่ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กดเพิ่มนะครับก็จะแสดงร้านค้าของคุณขึ้นมาในรายการเราเข้าไปดูที่ลิงก์ก่อนลิงก์ร้านค้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่าลิงก์ร้านค้ากดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านค้าสำหรับให้ลูกค้าของท่านเข้ามาดูรายการสินค้าของคุณ ตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรก็จะมีโลโก้ที่เราขึ้นมาเอาไว้ให้ก่อน มีชื่อ แล้วก็คำอธิบายเมื่อกี้ที่เพิ่งใส่ไปโอเค กลับไปที่หน้ารายการร้านค้า กดเข้าไปที่ร้านค้านะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นข้อมูลทั่วไป ก็จะประกอบด้วยชื่อคำอธิบาย สกุลเงิน ลิงก์ร้านค้า แล้วก็รูปร้านค้า ชื่อกับคำอธิบายเมื่อกี้เรา ใส่เข้ามาเรียบร้อยแล้วคราวนี้สกุลเงิน ใช้กับ ผู้ใช้งานที่ สนใจที่จะยิงโฆษณาไปประเทศเพื่อนบ้านที่เข้าใจภาษาไทยนะครับเช่นชาวลาวบางคนก็อ่านภาษาไทยออก แต่ว่าเรื่องสกุลเงินอันนี้ต้องใช้สกุลเงินเขานะครับเพื่อ ความสะดวกสบายในการซื้อสินค้านะครับอันนี้ผมเลือกประเทศไทย สกุลเงินบาท ลิงก์ร้านค้า อันนี้มันจะเป็นเลขที่ทางระบบเจนมาให้ ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นชื่อร้านค้าของคุณให้ติดต่อไปที่ Line @sale99 นะครับเราก็ซื้อแพ็กเกจ เริ่มต้นที่299 บาทก็จะสามารถตั้งชื่อร้านค้าของคุณได้ หรือถ้าคุณมีโดเมน ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้เป็นโดเมนของ website ที่คุณอยากจะใช้งานก็ได้นะครับ ส่วนต่อมาก็คือรูปร้านค้า โอเคเราเปลี่ยนรูปแนะนำให้เป็นรูป1ต่อ1หรือจะยังไงก็ได้ให้พื้นหลังขาวมันก็จะดูโดดเด่นขึ้นมา กดบันทึกนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นในส่วนของ Preview บนหน้าจอมือถือ เพราะว่า ลูกค้าที่ยิงแอดโฆษณาออกไปส่วนใหญ่ก็สมัยนี้ไม่มีใครมานั่งเปิดคอม แล้วช็อปออนไลน์ส่วนใหญ่ก็จะสไลด์บนมือถือเอา ก็จะโชว์เป็นแบบ Mobile View คือหน้าจอมือถือจะขึ้นแสดงแบบนี้ ส่วนของการติดต่อ Line Facebook Instagram Phone ลองใส่เข้าไปครับ กดบันทึก โอเคทางขวามือเราก็จะแสดง ตรงนี้มาให้ ว่ามันจะแสดงแบบไหน โอเคเราไปดูร้านค้าก่อนว่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วถ้ากด Facebook มันก็จะลิงก์ไปที่ Messenger ไปเลยอันนี้ ก็ง่ายต่อการ ติดต่อร้านค้ากับผู้ซื้อนะครับ Line ก็เหมือนกันถ้าเราเปิดในมือถือก็จะ เปิดแอปพลิเคชัน Line ก็ง่ายได้แชทได้เลย Instagram หรือ มือถือก็เหมือนกันนะครับ โอเคกลับมาที่การชำระเงิน บางร้านค้ารองรับการชำระเงิน แบบเก็บเงินปลายทางหรือโอนชำระเงินโอเคทั้ง SALEPage 99 จะรองรับ 2 อย่าง ก็คือเก็บเงินปลายทางและโอนชำระเงิน โอเคเรา ลองเซตเป็นโอนชำระเงินนะครับ กดบันทึก คราวนี้มันจะมีให้เลือกธนาคาร เราเลือก ธนาคารกสิกรไทยใส่ได้สูงสุด3ธนาคารนะครับ เราลองใส่ไทยพาณิชย์เพิ่มไป ในเมนูการจัดส่ง ชื่อนามสกุลที่อยู่เลขไปรษณีย์ ตรงนี้เอาไว้ สำหรับเวลาเราจัดการคำสั่งซื้อแล้วเรากด ปริ้น ตัวของ ที่อยู่ผู้จัดส่งเอาไปแปะกล่องพัสดุนะครับ เดี๋ยวใน EP ของการจัดการคำสั่งซื้อเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันไปอยู่ ตรงไหน โอเคก็ใส่ไปก่อนก็ได้ นะครับเมนูถัดมาเมนูการตลาด ช่องทางการขาย 2 อย่าง Shopee Lazada ก็ใส่ไปได้เลย นะครับพอไปดูที่ ดูร้านค้า มันก็จะขึ้นช่องทางอื่นๆในการขายของเราขึ้นมา ฟีเจอร์นี้ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แพ็กเกจ ฟรีหรือเสียเงิน ใช้ได้หมดเลยนะ SEO ผลลัพธ์เมื่อ search ขึ้น Google เวลา มีคนเข้า Google พิมพ์ร้านค้าของคุณหรือ keyword ที่เกี่ยวข้อง ก็จะ แสดงผลลัพธ์แบบนี้ ชื่อ กับคำอธิบายก็จะล้อตาม ข้อมูลที่ใส่ไว้ในข้อมูลร้านค้านะครับ ส่วนสุดท้าย Facebook เวลาเราเอาร้านค้าของเราเข้าไปแชร์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเช่น Facebook รูป สามารถเปลี่ยนได้ ขนาดแนะนำให้เป็น 1,200 คูณ 630 พิกเซลนะครับ ถ้าเกิดว่ารูปของผู้ใช้งาน ขนาดไม่ ตรงตามที่เราแนะนำ ทางระบบก็จะทำการ resize แต่ว่ารูปที่ทำการ resize ออกมาอาจจะไม่ ได้ตรงตาม ที่ผู้ใช้งานต้องการ เราเลยแนะนำให้เป็นสูง 1,200 คูณ ความสูงพัน กว้าง 1,200 สูง 630 พิกเซลนะครับ อันนี้เลือก บันทึก ในส่วนสุดท้ายเมนูการตั้งค่า สถานะร้านค้า เปิดปิดร้านค้า ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้คนอื่นเห็นร้านค้าของเรา สามารถปิดได้นะครับ แต่ว่าโควต้าร้านค้าที่ สามารถสร้างได้ อย่างเช่น อันนี้เป็นบัญชี การใช้งานแบบฟรี สร้างได้1ร้านค้า เราปิดร้านค้าไป โควต้าก็ไม่ได้ลดนะครับ ก็ยังคงเป็น1ร้านค้าอยู่ เราลองปิด สถานะร้านค้าดูครับ กดบันทึก โอเค เราไปที่ดูร้านค้านะครับ มันก็จะขึ้นว่าไม่พบร้านค้า ถ้าเราเปิด บันทึก ไปดูร้านค้าใหม่ร้านค้าเราก็จะกลับมา ส่วนถัดมาคือการแจ้งเตือน ของ SALEPage 99 เวลามีการยืนยันคำสั่งซื้อ ก็จะทำการแจ้งเตือนไปที่ Line Notify นะครับ แจ้งเตือนอะไรบ้าง แจ้งเตือนรายละเอียดคำสั่งซื้อ แล้วก็จำนวน สินค้าในคลัง ที่ยังเหลืออยู่ อันนี้ ตั้ง ค่าเดิมไว้เป็นเปิดการใช้งานนะครับ ส่วน Line Token มันคืออะไรแล้ว เอามาจากไหน อ่านในที่บทความที่ ลงไว้ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมใส่โทเค็นเข้ามาก่อนบันทึก ส่วนที่ 3 ผู้ใช้งาน ถ้าเกิดว่า ผู้ใช้งานมีแอดมินหรือผู้ช่วย ในการจัดการสินค้า หรือร้านค้าก็สามารถส่งคำเชิญไปที่อีเมลได้ ขั้นตอนนะครับก็คือให้ อย่างผมมี แอดมิน1คนให้เขาสมัคร เข้ามาในระบบ SALEPage 99 แล้วส่งคำเชิญไปที่อีเมลที่เขาสมัครมานะครับ หลังจากนั้น มันก็จะมีเมนู ในเมนูร้านค้าให้เขากด accept เท่านี้ก็เรียบร้อย โอเค จากนั้นเราก็จะมีร้านค้าสำหรับการลงสินค้าทำ sale page เรียบร้อยแล้ว จบ EP นี้ EP หน้าเราจะมาต่อกัน ด้วยวิธีการลงสินค้า นะครับ สามารถกดติดตาม รับข่าวสารได้ที่ Facebook salepage 99 TH หรือ Line @sale99 นะครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ